ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชม มาดูวิธี แก้ น็อตรูดที่น็อตดันโซ่ของเวฟร้อยยี่สิบห้า ร้อยสิบ ไอ นะครับ ก่อนนี้เราก็เชื่อม เชื่อมปิดเต็มเลยนะครับ เชื่อมพอกเต็มหมดใหม่หมดเลย อันนี้เชื่อม โดยการใช้ เชื่อมอาร์กอนนะครับ แล้วก็เชื่อม ต่อเมื่อกี้เชื่อมแบบดันดันรูให้มันเนื้อมันหลอมละลายลงไปลึกๆแล้วเราก็ทีนี้ก็มาเชื่อมเก็บนะครับ เชื่อมให้มันเต็มกันรั่วรอบสอง ก็เชื่อมตามนี้แหละครับ เชื่อมมีเนียมนี่เชื่อมง่ายกว่าเชื่อมสแตนเลสนะครับ เพราะว่า เชื่อมผิวพวกนี้เราได้ไปปาดเก็บออกอยู่แล้ว เนื้อข้างในมันสวยอยู่แล้ว พอเชื่อมเสร็จเราก็มา มิลลิง เอาฐาน หมายถึงหน้าสัมผัสของน็อตอะครับ อันนี้เขามันเราเราเราจับชิ้นงานไม่ได้ไม่ได้ใช้แบบจับที่เป็นเหล็กประคองนะครับ เราใช้ปากกา หนีบเอาเลยครับ เราก็เลย ต้องมิลลิงแบบ ค่อยๆทำนะครับ เพราะมันมันมันทำลงทีเดียวไม่ได้ เพราะว่า ชิ้นงานมันไม่แน่นเท่าไหร่ครับ อันนี้เรา ค่อนข้าง ช้าๆนิดนึงครับ เพราะว่ามันใช้แรงกดลงไม่ได้ ปกติดอกมันจะคม ถ้าเรากดก็มันจะคมเข้าไปเลย ง่ายๆ อันนี้ จับชิ้นงานง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบ จับ เพราะว่า เรา รีบอะครับ ขึ้นเชื่อมแล้วก็เจาะทำเลยครับ ต่อไปก็เป็นการเจาะ เจาะ เจาะ อ่า ดอกแรกนี่ใช้ดอก เอ็น มิล แปดมิลนะครับ เจาะ ก็คือเราก็ค่อยๆเจาะไปครับ เพราะว่าถ้าเจาะแรงลงทีเดียวเลยมัน มันไม่ เซนเตอร์มันจะเพี้ยนนะครับ เราก็เจาะไปใช้ดอก แปดมิลคาร์บาย เจาะลงไป มันต้องไล่เจาะประมาณอีกหนึ่งครั้งนะครับ ครั้งที่สองก็ใช้สว่านครับ เพราะว่าเรามีรูตรงกลางแล้ว สว่านจะเจาะง่ายทีนี้ ดอกสว่านนี้จะ เป็นสิบ สิบสองจุดห้ามิลนะครับ เพราะเราจะรู เพราะเราจะทำน็อตเป็นสิบสี่มิล สิบสี่มิลเราก็เจาะตัวนี้ลงไปก่อน สิบ สองจุดห้า แล้วเราก็ค่อยตับสิบสี่ ตาบสิบสี่มิล อันนี้มันเป็นงานแบบ ถามว่าทำยากไหมมันก็ไม่ยากครับ แต่มันต้องค่อยๆทำไปครับ ตามขั้นตอนหนึ่งสองสามไป ต่อไปก็เป็นการตาบ
เฮ็ดคือมันยากยากเนาะแต่มันเข้าเด้
ตาบสิบสี่มิลนะครับ
อ
พอดีเมื่อกี้ผมรอบแรกผมตาบลงไปแล้ว
ของผู้บริโภคด้วย
มันก็เลยค่อนข้างทำง่ายนิดนึงครับ อันนี้เอามาให้ดูเป็น แนวทางหรือว่าอันนี้เราก็ใช้กดนะครับ หน้าสัมผัสมันจะตรงเวลาเรา วางลงตรงนี้ปุ๊บมันจะ ตรงกับ center เลยครับ ถามว่าทำไมคือทำไมไม่ใช้เครื่อง milling
รูดลงรถ
จับตาบเลย milling ผมมันรอบมันสูงครับ มันมันไม่ใช่มอเตอร์ สอง speed ครับ เป็นรุ่นนี้มันรอบมันสูง มันตาบ มันเร็ว มันตาบไม่ได้ครับ มันหยุดไม่ทัน ก็เลยต้องใช้ดอกตาบบนเครื่องอย่างนี้แหละครับ ต่อไปก็เอาลองเกลียวน็อต ลองเกลียวน็อตใส่หมุนใส่
บอกเขาอย่างดี
ได้ก็เหลืออีกขั้นตอนหนึ่งครับ ก็คือเก็บ เก็บผิว เก็บ ได้ อันนี้ก็โอเคผ่าน นะครับ ที่เหลือก็คือเราต้องไปเก็บขอบ อันนี้ก็ จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่า ดอกเอ็นมินมัน เป็นดอกที่คมกัดยาว เราต้องค่อยๆกัดนะครับ กัด กัดเร็วๆเลยไม่ได้ครับ เพราะว่าอลูมิเนียมมัน มัน มันกินแบบหนักๆ มันจะไม่ค่อยสวยครับ อันนี้ผมก็พอก พอกพอมันมีผิวที่เราต้อง เจาะตาบ พอทำ พอได้ทำเกลียวเฉยๆนะครับ ไม่ได้เอาสวยงาม เพราะว่าไม่ได้เน้นครับ ลูกค้าบอกว่าเอาง่ายๆพี่ แล้วก็เก็บผิวนิดๆหน่อยๆ พอดูดีเฉยๆ ถ้าเราจะเก็บให้มันเป็นแบบคมงามเต็ม มันต้องเชื่อม เชื่อมเยอะๆกว่านี้ครับ แล้วเราค่อยมาเก็บ อันนี้ถามว่าถ้าเชื่อมเยอะปุ๊บมันก็ร้อนเกินไป พวกอลูมิเนียมมันก็จะเสียรูปครับ เราก็เลยเชื่อมนิดๆหน่อยๆ ถ้าเชื่อมแบบเต็มๆเยอะๆเลยนะ มันต้อง มันต้องเอาแข้งไปปาดหน้าซ้าย ปาดหน้าแข้งกลางแล้วก็แข้งข้างนอกครับ อันนี้เราก็ค่อยๆทำเอา ถามว่าทำไมถึง ทำไมถึงไม่ทำเร็วๆ ก็ไม่ได้จับแน่นนะครับ อันนี้ใช้ปากกา หนีบเลย ง่ายๆ เชื่อมเจาะตา ปาด เก็บรอย เก็บขอบเป็นมันทำเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแมนนวลมันไม่ใช้มันไม่ใช่ ซี เอ็น ซี เราก็ต้องค่อยๆทำเอาครับ งบน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นรู น็อต ตัวดันโซ่นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องเนี่ยง่ายกว่านี้เยอะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเราไม่ต้องตั้งศูนย์กลาง ไม่ต้องตั้ง center ตัวแกนกระบอกมันจะถ้าไม่ตรงมันจะยัดไม่เข้าครับ
สิไก่ออกรถบ่เด้อ
รถหยัง
ว่าได้
เพิ่นว่าบ่
ง่ายๆสบายสไตล์แม็ก
บ่ไปล้างนะมื้อนี้
บ่แม่นเพิ่นว่าเพิ่นว่าสิไปออกบ่
บ่เลย
งานไม่ดีที่สุดครับ แต่ขอให้มี ขอให้ได้ทำ ใครมีอะไรสอบถามหรือสนใจ จะทำอะไรก็ติดต่อมาได้นะครับ Facebook โรงกลึงมินิแม็กสปนะครับ อันนี้เราก็ปาดเก็บเรื่อยๆครับ ไม่ได้รีบครับ เรื่อยๆ ช่างชิวๆ รีบไปถ้าดอกแตกมาไม่คุ้มเลยครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดติด